ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือผลการประชุมคณะกรรมการไตรภาคีนะครับเพื่อที่จะหารือในเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำใหม่ออกมาแล้วนะครับผลก็คือไม่มีการทบทวนมติเดิมขณะที่ตัวแทนฝ่ายนายจ้างเองก็ระบุชัดเจนนะครับว่าจะต้องกลับมาพิจารณากันอีกรอบหนึ่งในวันนี้ก็เพราะว่ามีการแทรกแซงจากฝ่ายการเมืองครับพร้อมขอให้อย่ามีการแทรกแซงอีก การประชุมคณะกรรมการไตรภาคีซึ่งมีตัวแทนทั้งจากภาครัฐฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้างรวม 15 คนและมีนายไพโรจน์โชติ เสถียรนะครับปลัดกระทรวงแรงงานนะครับนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานเริ่มขึ้นเมื่อประมาณ 9:50 น.ที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นวาระรับรองรายงานการประชุมครั้งที่ 9/2566 เมื่อวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมามีมติเห็นชอบให้ปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำทั่วประเทศเพิ่มในอัตราตั้งแต่วันละ 2-16 บาทอัตราสูงสุดคือจังหวัดภูเก็ตวันละ 370 บาทและอัตราต่ำสุดอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสปัตตานีและยะลาวันละ 330 บาทครับ แต่หลังจากนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีทราบมติและออกมาระบุว่ารับไม่ได้ขึ้นน้อยไปขอให้พิจารณาใหม่ส่งผลให้นายพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนำเรื่องนี้เข้าครม.เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ขอถอนกลับออกไปก่อนเพื่อตั้งข้อสังเกตและพิจารณาสูตรการคิดค่าแรงงานใหม่ครับ ซึ่งก่อนจะเริ่มการประชุมนะครับก็มีนายอรรถยุทธ ลียวนิชผู้แทนฝ่ายนายจ้างระบุนะครับว่าหากจะต้องโหวตจะต้องใช้คะแนน2 ใน 3 ของคณะกรรมการทั้งหมด 15 คนเพราะมองว่าการที่คณะกรรมการต้องกลับมาทบทวนเรื่องนี้ใหม่เพราะว่ามีเรื่องของการเมืองเข้ามาแทรกครับ
ก่อนว่าจะทบทวนไหมก่อนค่อยไปว่ากันนะทีหลังถ้าจะทบทวนค่อยว่ากัน
ก็น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะต้องแล้วแต่ฝ่ายเลขาว่าจะก็ยังไงก็ จากวาระประชุมก็เป็นแบบนี้ว่าจากกรณีที่เป็นข่าวอยู่
ทีนี้ผม
แต่อันนี้ไม่ถือว่าการเมืองแทรกแซงนะครับ
ไหนนะฮะ
ไม่ถือว่าการเมืองแทรกแซง
อ๋อแทรกแซงครับ
โอเค
ล่าสุดผลการประชุมคณะกรรมการไตรภาคีหารือเรื่องค่าแรงขั้นต่ำใหม่ออกมาแล้วนะครับผลก็คือคณะกรรมการค่าจ้างยืนมติค่าจ้างขั้นต่ำเดิมที่พิจารณาไปเมื่อวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมาโดยเห็นว่าไม่ควรปรับเปลี่ยนแต่จะตั้งอนุกรรมการขึ้นมาเพื่อพิจารณาสูตรคำนวณใหม่เพื่อพิจารณากรณีการปรับอัตราค่าจ้างครั้งต่อๆไปขณะที่ปลัดกระทรวงแรงงานในฐานะประธานคณะกรรมการไตรภาคีบอกก่อนหน้านะครับถึงความเป็นไปได้ในการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำก็คือการพิจารณาตามสูตรคำนวณที่จะเสนอให้ตัดช่วงสถานการณ์โควิด -19 ออกไปเพื่อให้ตัวเลขของการปรับค่าจ้างเพิ่มมากขึ้นจากมติเดิมนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับแต่ความจริงแล้วในคณะกรรมการไตรภาคีที่พิจารณาในเรื่องของค่าจ้างปรับการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำนะครับก็ถูกตั้งคำถามมาไม่น้อยเลยนะครับว่าในเรื่องของตัวเลขที่ปรับขึ้นเฉพาะหลายจังหวัดเนี่ยหลายคนก็รู้สึกว่าแทบจะไม่ได้สะท้อนถึงอัตราค่าครองชีพที่มันถีบตัวสูงขึ้นเลยครับเพราะในมุมหนึ่งการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำคงไม่ใช่แค่มิติของเรื่องของตัวเลขค่าจ้างที่ผู้ประกอบการจะต้องจ่ายเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ที่สำคัญกว่าก็คือมิติในทางสังคมและคุณภาพชีวิตแรงงานที่ยังเป็นโจทย์ใหญ่ของภาครัฐนั่นเองนะครับที่มองว่าจะทำอย่างไรให้ยกระดับคุณภาพชีวิตควบคู่กันไปด้วยชวนวิเคราะห์ประเด็นนี้กับดร.กฤษดาธีรโกศลพงศ์หรือว่าอาจารย์โอจากคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในฐานะของนักวิชาการที่ศึกษาประเด็นค่าจ้างแรงงานอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับอาจารย์ครับว่าในส่วนของคณะกรรมการไตรภาคีเรื่องค่าจ้างค่าแรงขั้นต่ำนะครับถูกตั้งคำถามอย่างมากเลยอยากจะชวนอาจารย์วิเคราะห์เนี่ยครับในเรื่องของกลไกกรรมการไตรภาคีเนี่ยครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
สวัสดีครับ ครับก็จริงๆระบบไตรภาคีเนี่ยมันเป็นตัวแทนสามฝ่ายอยู่แล้วมีทั้งรัฐเองนายจ้างและก็ลูกจ้างโดยหลักการของมันเนี่ยเราดูแล้วว่ามันน่าจะดีใช่ไหมฮะดูแล้วว่าน่าจะดีเพราะมันเป็นหลักการที่เหมือนจะให้แต่ละฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับปัญหาตรงนี้เข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดและตัดสินใจร่วมกันนะฮะแต่ที่ผ่านมาเนี่ย เราเห็นบทบาทของไตรภาคีถ้าเราเห็นจากข่าวที่ผ่านมาใน ก่อนรอบล่าสุดตอนนู้นเองที่มีการพิจารณาค่าจ้างนะครับออกแถลงมาเนี่ยเราจะพบว่าตัวแทนของฝ่ายลูกจ้างเองเนี่ยกลับปกป้องผลประโยชน์ของฝ่ายนายจ้างด้วยซ้ำซึ่งอันนี้มันก็ดู แปลกๆไปเหมือนกันว่าทำไม เสียงเรียกร้องของประชาชนทั่วไปหรือคนที่เป็นแรงงานรับค่าจ้างขั้นต่ำหรือมากกว่าค่าจ้างขั้นต่ำก็ตามแต่เนี่ยกลับบอกว่าค่าจ้างไม่พอใช้ค่าจ้าง ไม่สามารถดำรงชีวิตได้สิ่งพวกนี้เองผมกลับคิดว่าต้องกลับมานั่งพิจารณาและทบทวนดูไหมว่าบทบาทของไตรภาคีเองเนี่ย ตัวแทนที่มาจากไหนมาอย่างไรเนี่ยฮะรวมไปถึงเองทำไมถึงแสดงออกในทิศทางตรงกันข้ามกับฝ่ายแรงงานแบบนั้นนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราย้อนกลับมานั่งดูในส่วนของบทบาทของสหภาพแรงงานเนี่ยตัวเลขเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมีประมาณแค่33จังหวัดที่มีสหภาพแรงงาน และอีก44จังหวัดเนี่ยไม่มีสหภาพฉะนั้นเนี่ยเราต้องตั้งข้อสังเกตแล้วว่าตัวแทนไตรภาคีของฝ่ายลูกจ้างเนี่ยมาจากที่ไหนถ้าในเมื่อ คนงานที่เป็นที่ไม่สามารถรวมตัวกันได้หรือไม่ได้เป็นสมาชิกสหภาพหรืออะไรเลยเนี่ยจะมีบทบาทกับเรื่องนี้ยังไงเนี่ยนี่คือโจทย์ที่คิดว่าค่อนข้างใหญ่และทำให้ ตัวแทนที่เข้าไปเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าไปปกป้องผลประโยชน์ของฝ่ายแรงงานจริงๆและไม่ได้เข้าไปสะท้อนเสียงเรื่องนั้นจริงๆเนี่ยครับ ฉะนั้นเนี่ย ในเมื่ออำนาจการต่อรองของแรงงานค่อนข้างต่ำเราก็จะเห็นว่าไตรภาคีก็อาจจะมีความโน้มเอียงได้และสิ่งที่ตามมาคือผลการต่อรองในที่ประชุมของไตรภาคีเองเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปทางของฝั่งแรงงานอยู่ละตัวเลขที่ออกมา2-16 บาทประมาณ 2% กว่าๆเองเนี่ยมันก็สะท้อนบางแง่บางมุมให้เราเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยไตรภาคีเองมันเป็นพื้นที่ของการเจรจาต่อรองแต่อำนาจต่อรองของแรงงานต่ำแล้วตัวแทนของฝ่ายนายจ้างมักจะพูดเสมอใช่ไหมครับว่าเราต้องไม่เอา อะไรนะการพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำเป็นเรื่องของการเมืองฝ่ายการเมืองไม่ควรเข้ามาแทรกแซงอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์เมื่อ100-200 ปีที่แล้วเองนะเรื่องของค่าจ้างเป็นเรื่องของการเมืองมาตลอดแล้วการเมืองต้องเข้ามาแก้ปัญหาให้กับแรงงานและนายจ้างมาโดยตลอดนะฮะดังนั้นไม่เกิดเวทีที่เป็นไตรภาคีขึ้นมาเพื่อให้มาเจรจาต่อรองบนเวทีของที่รัฐเป็นคนจัดพื้นที่ให้แบบนี้ครับฉะนั้นเองจะบอกว่าถ้าปากท้องประชาชนไม่ดีเองเข้าถึงอาหารไม่ได้ไม่มีที่อยู่อาศัยแบบนี้ ฝ่ายการเมืองจะไม่เข้ามาแทรกแซงนั่นก็คือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ฝ่ายการเมืองจะต้องเข้ามากับเรื่องของปากท้องชีวิตของผู้คนอยู่แล้วครับ
ครับแต่ล่าสุดเนี่ยครับอาจารย์พอในเรื่องของคณะกรรมการไตรภาคีนะครับมีมติออกมายืนตามมติเดิมก่อนหน้านี้นะครับแบบนี้มันจะไปสวนทางในเรื่องของการขึ้นค่าครองชีพตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาด้วยไหมครับ
ค่าครองชีพถ้าเราไปสำรวจดูนะค่าครองชีพถ้าไม่เฉพาะคนเขารับค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยทุกวันนี้มันก็ต้องบอกว่ามันสูงกว่าที่ค่าจ้างขั้นต่ำจะอยู่ได้นะคนที่รับค่าจ้างขั้นต่ำตอนนี้นะฮะประเด็นหนึ่งประเด็นแรกก่อนก็คือว่าเราไม่ทราบตัวเลขเลยว่าคนรับค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่กี่คน กระทรวงแรงงานอาจจะไม่ได้มีตัวเลขเก็บข้อมูลตรงนี้ด้วยซ้ำนะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงค่าแรงขั้นต่ำเวลาปรับค่าแรงเนี่ยหรือประเด็นค่าครองชีพก็ตามแต่ประเด็นแรกก่อนค่าแรงตรงนี้เวลาปรับขึ้นไปเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าใครได้รับประโยชน์หรือได้รับผลกระทบบ้างบางทีเราก็จะบอกว่านายจ้างได้รับผลกระทบแต่ตัวเลขตรงนี้จุดตั้งต้นยังไม่มีเลยนะฮะฉะนั้นปัญหาถัดมาเรื่องของค่าครองชีพเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกันโดยตรงอยู่แล้วว่าประเด็นคือถ้าในเมื่อค่าแรงมันไม่พอดำรงชีวิตได้เนี่ยฉะนั้นปัญหาที่ตามมาก็คือว่าคนเหล่านี้ต้องทำงานหนักขึ้นชั่วโมงการทำงานยาวขึ้นหรือต้องทำงานหาอาชีพอื่นเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตได้ สิ่งตรงนี้เองเนี่ยถ้าเราประเมินดูเนี่ยค่าแรงรายวันเนี่ยจริงๆแล้วถ้าประเมินดูเนี่ยตัวเลขมัน 11,000 12,000 อะไรกว่านี้มันไม่สามารถอยู่ได้อยู่แล้วนะฉะนั้นสิ่งที่มันจะต้องกลับมานั่งดูเนี่ยค่าครองชีพก็สูงค่าแรงก็ต่ำทำยังไงให้มันเหมาะสมให้มันสอดคล้องกับการดำรงชีวิตของคนทำงานจริงๆนะสิ่งที่เราควรจะต้องพิจารณาเนี่ยปัญหาตอนนี้เราใช้สูตรคำนวณค่าจ้างซึ่งผมก็ได้ยินมาแล้วว่ามีนักวิชาการทางเศรษฐศาสตร์ก็ออกมาพิจารณาเรื่องว่าสูตรมันมีการที่คำนวณผิดพลาดอันนั้นต้องให้นักเศรษฐศาสตร์มาอธิบายอีกทีหนึ่งนะแต่อีกด้านนึงเองในทางมิติสังคมเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าสิ่ง ค่าใช้จ่ายที่เขาเป็นค่าครองชีพที่เขาต้องควักเงินจากกระเป๋าไปซื้อนะสิ่งพวกนี้ในตัวเลขพวกนี้มันไม่ถูกเอามาคำนวณแต่มันถูกคำนวณผ่านตัวเลขที่เป็นข้อมูลทุติยภูมิหมดแล้วที่มาจากสำนักงานสถิติแห่งชาติบ้างมาจากกระทรวงต่างๆที่เขารวบรวมข้อมูลบ้างฉะนั้นสิ่งที่เราต้องกลับมานั่งดูคือค่าครองชีพที่ประชาชนต้องจ่ายจริงๆเนี่ยข้อมูลตรงนี้ไม่ถูกมาใช้นะแต่อีกส่วนนึงเองข้อมูลในเชิงพื้นที่เนี่ยสำคัญมากเพราะเวลาเราบอกปรับค่าแรงขั้นต่ำพิจารณาตามจังหวัดดูตามภูมิศาสตร์ทางกายภาพแต่ปัญหากลับกันกลายเป็นว่า บางประเด็นกลับมาคือว่าทำไมบางพื้นที่ที่มันออกขึ้นมาเนี่ยตอนตัวเลขออกมาเนี่ยตัวเลขมันต่ำเหลือเกินนะต้องกลับมาพิจารณาอีกหลายมิตินะทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยอยากจะย้ำอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ย มันเป็นหลักการคุ้มครองนะให้ ไม่ว่าจะเป็นองค์การแรงงานระหว่างประเทศที่เคยกล่าวว่าตั้งแต่เกือบเป็น100 ปีแล้วเนี่ยนะประมาณ100 ปีแล้วนะ หลักการของมันคือการคุ้มครองเพื่อให้คนดำรงชีวิตได้ฉะนั้นถ้าทำงานแล้วดำรงชีวิตไม่ได้เนี่ยนั่นหมายความว่าอะไรฮะนั่นหมายความว่าการทำงานค่าจ้างมันต่ำกว่าการดำรงชีวิตได้ซึ่งมันก็ไม่แปลกอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วว่าการเมืองก็เลยเข้ามาแทรกแซงนะยังไงมันก็ต้องเป็นเรื่องการเมืองอยู่แล้วเรื่องของค่าจ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ย ค่าจ้างขั้นต่ำคือหลักการคุ้มครองต่างจากค่าจ้างที่บางทีกระทรวงแรงงานจะมักจะพูดเรื่องค่าจ้างตามฝีมือเนี่ยนะมาตรฐานฝีมือหรืออะไรก็ตามแต่อันนั้นเป็นหลักการส่งเสริมพัฒนาให้คนมีโอกาสยกระดับตัวเองมากขึ้นแต่กลับกันมาคือค่าจ้างขั้นต่ำก็เขาเป็นคนละหลักการคือคุ้มครองไม่ให้ต่ำกว่ามาตรฐานการดำรงชีวิตฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งที่เราควรจะต้องมองไปไกลกว่านั้นเนี่ยก็คือว่าประเทศเราก็ไม่มีการกำหนดโครงสร้างค่าจ้างโครงสร้างรายได้นะทำให้เราไม่รู้จริงๆว่าตกลงแล้วเนี่ยรายได้ที่ได้ไปค่าจ้างที่ได้ไปเนี่ยมันเพียงพอต่อการดำรงชีวิตไหมนะตัวเลขบางอย่างที่มันออกมาจากสำนักงานสถิติแห่งชาติอาจจะไม่สะท้อนข้อเท็จจริงทางสังคมนะอีกหลายๆด้านนะครับ
ครับอาจารย์ครับทีนี้เนี่ยในส่วนของการพิจารณาล่าสุดเนี่ยอย่างน้อยก็ยังมีการเว้นช่วงเอาไว้ครับให้มีการแต่งตั้งอนุกรรมการขึ้นมาเพื่อที่จะมีการพิจารณาสูตรค่าแรงขั้นต่ำใหม่อีกครั้งหนึ่งเผื่อจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับทีนี้ในฐานะที่อาจารย์เองติดตามเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องเนี่ยครับแล้วก็มีการทำวิจัยด้วยเนี่ยอาจารย์มองเรื่องของค่าแรงกับการเกี่ยวข้องมิติทางสังคมปากท้องยังไงบ้างครับเผื่อว่าจะมีการคิดสูตรใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในอนาคตครับอาจารย์
คือถ้าสูตรมันอยู่บนตั้งต้นกับข้อมูลทุติยภูมิบางอย่างเหมือนที่ใช้กันอยู่แล้วเนี่ยแค่ปรับ การคำนวณถ้าสูตรเป็นไปอย่างที่มีบางคนกล่าวว่าสูตรที่ใช้คำนวณมันมีข้อผิดพลาด error ในบางแง่นะฮะก็แล้วพิจารณาใหม่โดยการปรับสูตรให้มัน เป็นไปถูกต้องตามหลักวิชาการ อะไรก็ตามแต่เนี่ยแต่สิ่งอีกสิ่งที่ผมพยายามอยู่ผมทำงานกับซีกของแรงงานเนี่ยนะซีกของฝั่งแรงงานเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าฝั่งแรงงานทั่วโลกเองกระบวนการแรงงานทั่วโลกแล้วเขาเรียกร้องกันเขาเอาค่าครองชีพเป็นตัวตั้งด้วยซึ่งค่าครองชีพที่เกิดขึ้นเป็นค่าใช้จ่ายจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นปัจจัยพื้นฐานค่าอาหารที่อยู่อาศัยค่าเดินทางโดยสารอะไรเงี้ยรวมไปถึงค่า ยารักษาค่ารักษาพยาบาลค่าเลี้ยงดูคนในครอบครัวคือต้องคิดง่ายๆว่าทำงานไปแล้วเนี่ยต้องไม่ใช่ใช้นิยามค่าจ้างขั้นต่ำอะไรก็ตามแต่ที่มองว่าเลี้ยงดูตัวเองคนเดียวได้แต่ค่าจ้างควรจะเป็นหลักการที่ว่าควรดูแลตนเองได้และดูแลคนในครอบครัวได้ด้วยคนในครอบครัวในที่นี้หมายความว่าอะไรไม่ได้หมายความว่าเอาเงินไปเลี้ยงคนที่ทำงานในครอบครัวที่ทำงานได้นะแต่ทุกครอบครัวจะมีสมาชิกพึ่งพิงอยู่เสมอไม่เป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเป็นรุ่นถัดไปก็คือรุ่นลูกนะฉะนั้นเองธรรมชาติของมนุษย์มันมีวงจรชีวิตมันมีการพึ่งพิงอยู่แล้วในครอบครัวฉะนั้นเองเนี่ยถ้าค่าจ้างทำงานและดูแลแค่ตัวเองได้คนเดียวเนี่ยมันก็คงไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสมเท่าไหร่และก็เป็นโจทย์ที่รัฐบาลควรจะต้องคิดอีกหลายๆแง่ถ้าบางแง่บางมุมมันตัดสินใจโดยการเพิ่มอัตราค่าจ้างขั้นต่ำไปแล้วแล้วมันกลายเป็นว่ากระทบกับสังคมอีกที่บางคนบอกเนี้ยรัฐก็ต้องอาจจะต้องมานั่งดูว่าเอ๊ะทำไมจู่ๆขึ้นค่าจ้างไปแล้วค่าครองชีพมันก็ขึ้นตามนะฉะนั้นเองเนี่ยต้องกลับมานั่งคิดอีกหลายโจทย์ว่าเอาแล้วทำไมค่าครองชีพขึ้นตามทั้งที่จริงๆค่าจ้างขั้นต่ำคือคนกลุ่มเดียวที่ได้มีคนอีกจำนวนไม่น้อยเลยที่ได้รับมากกว่าค่าจ้างขั้นต่ำคนเหล่านั้นไม่ได้มีการการันตีเลยว่าเขาได้ปรับค่าจ้างขึ้นตามไปด้วยเพราะว่าโครงสร้างค่าจ้างหรือว่าไม่มีกฎหมายอะไรที่จะมาคุ้มครองว่าทำงานกี่เดือนกี่ปีแล้วต้องปรับค่าจ้างเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีและฉะนั้นเราจะมาบอกได้ไงว่าขึ้นค่าแรงไปแล้วอะไรนะแล้วทำให้ตัวของอะไรนะ ต้นทุนวัตถุดิบหรือต่างๆอะไรต่างๆเองเนี่ยมันขึ้นตามไปด้วยฉะนั้นอาจจะต้องกลับมาคิดดูว่าเอามันเกิด พวกกลไกพวกนี้เองมันมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างหรือเปล่าหรือมีการแทรกแซงอะไรบางอย่างของกลุ่มทุนธุรกิจหรือเปล่าอะไรพวกนี้ก็ต้องกลับมานั่งทบทวนดูฉะนั้นเองก็เป็นโจทย์ที่รัฐบาลเองก็ต้องกลับมานั่งมองว่ามันคงไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้แค่การเพิ่มค่าจ้างแต่มันต้องเข้าไปลึกกว่านั้นนะ ดุลอำนาจอะไรบางอย่างที่มันลึกกว่านั้นที่ต้องกลับมานั่งดูเช่นตลาดผูกขาดไหมมีการแทรกแซงกลไกราคาอะไรต่างๆตัววัตถุดิบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วตลาดเองทำไมจู่ๆผู้ค้าที่เป็นคนขายอาหารที่เป็นแบบสำเร็จรูปที่ต้องมานั่งแปรรูปอาหารขายตามริมทางตามร้านค้าทำไมจู่ๆก็ขึ้น5 บาท 10 บาทอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะวัตถุดิบมันขึ้นและวัตถุดิบมันขึ้นเพราะอะไรโจทย์พวกนี้รัฐบาลจะต้องกลับไปนั่งดูนะฮะ
ครับสุดท้ายครับอาจารย์พอค่าแรงเนี่ยมันขยับขึ้นเท่านี้นะครับอาจารย์เท่าที่รัฐบาลชุดนี้จะทำได้หลังจากการปรับขึ้นเล็กน้อยเพียงเท่านี้นะครับอาจารย์ควรจะทำอย่างไรเพื่อที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของแรงงานไทยนั้นดีขึ้นได้บ้างครับอาจารย์
ครับผม ตอนนี้เลี่ยงไม่ได้เลยนะถ้าทำมติออกมานี้นะรัฐบาลตัดสินใจว่าปรับค่าจ้างขั้นต่ำตามนี้ใช่ไหมฉะนั้นอีกด้านนึงก็ต้องมานั่งดูเรื่อง ค่าครองชีพอยู่แล้วนะค่าครองชีพคงเป็นเรื่องพื้นฐานนะควบคุมราคาสินค้าที่เป็นวัตถุดิบพวกประเภทอาหารนะสำคัญมากคืออาหารเพราะค่าครองชีพของคนส่วนมากไปลงที่อาหารค่อนข้างเยอะแล้วก็ที่อยู่อาศัยนะค่อนข้างเยอะอยู่แล้วส่วนอีกส่วนหนึ่งเองนะอาจจะต้องมองเรื่องการ รัฐ ผมจำได้ท่านนายกเคยพูดอยู่นะเรื่องของการที่จะทำอุตสาหกรรมเป็นไฮเทคนั้นหรือไงก็ตามแต่เนี่ยฉะนั้นก็ต้องวางแผนกำลังคนทรัพยากรมนุษย์ด้วยว่าถ้าจะผลักดันอุตสาหกรรมแบบนั้นต้องเตรียมกำลังคนยังไงคงไม่สามารถที่จะบอกว่า reskill upskill แล้วให้คนสามารถมีทักษะอะไรบางอย่างเพื่อไปรองรับกับอุตสาหกรรมแบบนั้นฉะนั้นเองรัฐต้องมีแผนนะในช่วง 3-4 ปีเนี่ยรัฐต้องมีแผนในการทำให้มันชัดเจนนะว่าจะยกระดับคนประชาชนคนไทยให้มี skill แล้วก็รองรับกับงานที่มีค่าจ้างสูงยังไงอันนี้คือโจทย์ที่คิดว่าสำคัญนะฮะแล้วก็ส่วนอื่นเองเนี่ยก็ต้องเน้นต้องเปิดโอกาสเรื่องการมีส่วนร่วมนะ social dialogue นี่สำคัญมากการเปิดพื้นที่ให้การมีการ ให้ฝั่งแรงงานเองหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องตรงนี้สามารถสะท้อนและก็สามารถแลกเปลี่ยน
ครับ
มุมมองความเห็นต่างๆได้ผมคิดว่าประเด็นนี้สำคัญนะครับ
ครับอาจารย์ซึ่งในอนาคตอาจารย์ก็มองว่าการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเองอาจจะต้องคำนึงถึงหลักการคุ้มครองเพื่อที่จะดำรงชีวิตของแรงงานด้วยนะครับอาจารย์ซึ่งก็รวมไปถึงสภาวะการต้องพึ่งพิงกันเองในครอบครัวด้วยเพื่อที่ทำให้คุณภาพชีวิตของแรงงานดีขึ้นแล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจของไทยไปด้วยนะครับช่วงนี้ขอบพระคุณอาจารย์กฤษดามากนะครับ
ครับผม ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ